สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าว เกี่ยวกับศิลปินหมอลำ ว่าพระเอกวงไหนประสบความสำเร็จบ้างเป็นที่โดดเด่นในปีนี้นะครับ วันนี้ผมขอหยิบยกเอาพระเอกสามพระเอก แห่งวงหมอลำ คนแรกก็คือคุณนุกเกอร์ วงศิลป์ จากศิลปินภูไทของคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์ คนที่สองก็หยิบเอาคุณพงศรันหรือคุณณุ พงษ์ศรัณย์ แห่งวงศิลปินภูไท คนที่สามก็คือต้าวหยอง ต้าวหยองถึงแม้จะเป็นแค่แดนเซอร์ยังไม่ร้องยังไม่รำยังไม่เป็นพระเอก แต่ว่าเรื่องประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ผมจัดว่าเป็นพระเอกเลยทีเดียว พระเอกอะไร เอกแปลว่าเป็นหนึ่ง หนึ่งในนั้นปีนี้คนที่ประสบความสำเร็จ ท่ามกลางโควิด -19 นั่นก็คือต้าวหยอง เรามาดูซิว่าสามพระเอกนี้ใครประสบความสำเร็จสูงสุด มาดูคนแรก คนแรกคุณนุกเกอร์วงศิลป์ นุกเกอร์ธนงศักดิ์ศิลปินภูไท ซึ่งต่อมาก็ได้รับนามสกุลเป็นนุกเกอร์วงศิลป์ ขึ้นแท่นเป็นพระเอก ในหมอลำศิลปินภูไท ซึ่งพระเอกเวลาแสดงจริงๆก็คือพระเอกกอไก่ นะครับแสดงเป็นพระเอก เป็นตัวพระเอกในวง แต่ว่าคนที่มีบทบาท แล้วก็มีมาลัยล้นคอมากมายก็คือคุณนุกเกอร์วงศิลป์ ทำไมถึงบอกว่าคุณนุกเกอร์วงศิลป์ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณนุกเกอร์วงศิลป์เข้ามาศิลปินภูไทประมาณ3 ปีที่แล้วผมจำได้ว่า ตอนนั้นมีการแสดงอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ผมก็ไปชมหมอลำศิลปินภูไท วันนั้นคุณนุกเกอร์ก็เข้ามา test เสียง ผมได้ยินเสียงครั้งแรกคุณนุกเกอร์มากับคุณพ่อ ได้ยินเสียงคุณนุกเกอร์ร้อง ในครั้งแรกโอ้โหผมก็ว่าง่ายๆว่าขนชิงลุกขนชิลุกยาวหยาบหยาบหลด ปาดโธเป็นลูกหลานบ้านใด ผมก็เลยไปเข้าไปหาไปถ่ายรูปถ่ายคลิปเพิ่น นั่นคุณนุกเกอร์วงศิลป์ มาสมัครเป็นศิลปินภูไท ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็อยู่รถแห่อยู่หมอลำซิ่ง เพิ่นไปร้องไปล่ำมาหลายหม่องเป็นลูกหลา ชาวอำเภอน้ำสม ผมก็ไปตามหอดเทียนหอดซ่านเพิ่น ครอบครัวเพิ่นก็เป็นเกษตรกรธรรมดามีคุณแม่กำลังป่วยด้วย คุณแม่นี่ป่วยเป็นโรค ความดันโลหิตสูง นะครับก็เป็นอัมพฤกษ์กำลังรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ ก็ไปให้กำลังใจ 2-3 ครั้ง ที่บ้านคุณนุกเกอร์วงศิลป์ แล้วก็เป็นคนพาไป test เสียงกับคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์ในสมัยนู้น ได้ตามติดไปดูพบชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าชอบเสียงคุณนุกเกอร์วงศิลป์ ทำไมถึงบอกว่าคุณนุกเกอร์วงศิลป์หรือคุณนุกเกอร์เนี่ยประสบความสำเร็จในปีนี้ ก็ด้วยเหตุว่าเป็นพระเอกเงินล้าน เงินล้านทำไมถึงบอกเงินล้านก็รถยนต์1คัน คุณนุกเกอร์ออกรถยนต์ป้ายแดงโดยมีคุณพ่อวีระพงษ์ร่วมเป็นสักขีพยานในการออกรถป้ายแดง รถคันนึงมันก็เป็นล้านแล้วเด้ครับ บ่มีเงินล้านมันสิกล้าซื้อรถ นะครับหอบเงินสดๆไปซื้อรถ ออกมาเลย ก็คือคุณนุกเกอร์ วงศิลป์ ถือว่าเป็นพระเอกเงินล้าน หนึ่งในพระเอกที่ ประสบความสำเร็จในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งยากนัก ที่จะมีใครประสบความสำเร็จ นะครับคุณนุกเกอร์วงศิลป์แห่งศิลปินภูไท ก็ ยินดีด้วยกับน้องนุกเกอร์นะครับก็ขอให้พัฒนางานศิลปะการแสดง ไปเรื่อยๆและคาดว่าจะมีผลงานออกมาอีกในไม่ช้า ผมคิดว่าคุณนุกเกอร์ถ้ามีทุนอะไรสักหน่อยเนี่ยมีคนแต่งเพลงให้มีทุนสักหน่อย เขาก็จะเป็นนักร้องติดอันดับเลยก็ว่าได้ นะครับแต่งเพลงให้คุณนุกเกอร์สักหน่อยอาจจะดัง นะครับอาจจะดังก็ได้เพราะสุ้มเสียงของเขานี่ไม่ตก นะครับเอาอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ในวงศิลปินภูไทก็ได้รับบทบาท ประเภทว่าเต้ยหลายก่อนก็มูก็ได้ว่าได้วันถัดไปคุณนุกเกอร์วงศิลป์ พวกออกมาโชว์ออกมาอะไรนี่ก็คุณนุกเกอร์ได้รับบทโชว์เยอะแยะมากมาย นะครับ ต่อมามาดูคนที่สองคุณนุพงศรันคุณพงศรัน ศิลปินภูไท แม้จะไม่ได้รับนามสกุลวงศิลป์เหมือนกับคุณนุกเกอร์ แต่คุณนุพงศรันก็ไม่ได้ด้อยในเรื่องของการประสบความสำเร็จ มาลัยล้นคอเช่นเดียวกันปีนี้คุณ นุพงศรันนี่ออกรถตู้ เล่าว่าอยากได้มาโดนแล้วรถตู้ว่าซั่น ว่างต้นปีนะก็ออกรถปิกอัพคันใหม่โอ้โหดูล้อดูรถดูแล้วโฟวินได ปาดโถ ผมก็เห็นคุณนุกเกอร์นี่ออกคุณในนุพงศรันแล้วก็ไป แพ้วผ้าแสงทองออกให้พยานฟินแลนด์คันหนึ่ง ในยโสธรมี2คันผลเดรถประเภทนี้ เพราะฉะนั้นมีคนไม่กี่คนที่จะออกรถราคาเงินล้านได้ แถมก็ยังมาออกรถตู้อีก1คัน คุณนุพงศรันนี่โอ้โหคุณนุกเกอร์ได้1คันคุณนุพงศรันแห่งศิลปินภูไทได้2คันในปีนี้ ถือว่าเป็นพระเอกที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ด้อยไปกว่าใครคือคุณนุพงศรัน แห่งวงศิลปินภูไท ก็แสดงความยินดีด้วยครับกับน้องนุซึ่งเป็นพระเอกที่มี วาทศิลป์ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็ยกมือไหว้ทักทายแม่ยกพ่อยกนะครับพี่น้องเพื่อนฝูง บ่ขี่องค์ไหวง่ายสไปอยู่ไกลปานใดก็เอิ่นใส่ มาอุดรก็คุณครูนุมาอุดรอย่างนี้ก็ทักทายมานะครับเนี่ยเขาเอิ่นว่าคน มีศิลปะในการคบหาสมาคมมีหลักมนุษยสัมพันธ์ อย่างดีนะครับ มีหลักมนุษยสัมพันธ์อย่างดี ดูแลแม่ยกดูแลพ่อยกดูแลเพื่อนพ้องน้องพี่ ได้เป็นอย่างดีเลยก็ได้ นะครับ เขาเรียกว่าผูกสนิทชิดเชื้อนี่เหลือยากถึงเหล็กฟากผูกไว้ก็ไม่มั่น จะผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรี คุณนุพงศรานีไมตรีจิตกับคนทุกคน แม้คนบางคนจะไม่เคยให้มาลัยมากมายกับคุณนุพงศรันคุณนุพงศรันก็เข้าไปกดไลค์ไปอวยพรวันเกิดวันอะไรอยู่ไม่ได้ขาด นะครับ คุณนุพงศรันนี่จัดว่าเป็นพระเอกหนึ่งในดวงใจที่ผมให้ ความรักความเมตตาเอ็นดูคนหนึ่ง ต่อมาก็มาดูคุณ ต้าวหยอง ยุคลเดชปัดฉิมของเรานี่แหละมาใช้นามสกุล พลลำ นะครับ ต้าวหยองพลลำต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ นะครับ วันนี้ต้าวหยองมาเป็นลูกบุญธรรมของพ่อเอ๊ะอย่างเต็มตัว เราก็เห็นต้าวหยองได้รถป้ายแดงมาแล้ว นะครับ มีการปรับไร่ปรับนา พ่อเอ๊ะซื้อต้นไม้ซื้ออะไรไปปลูกไปทำไร่ทำนาปรับเป็นไร่นาสวนผสม ให้เป็นอย่างดี ต้าวหยองแม้ไม่จะไม่ก้าวขึ้นมาเป็นพระเอก มือหนึ่งมีเสียง แม้จะไม่มีเสียงเพราะสนอหูเท่าไหร่แต่ด้วยความน่ารักยิ้มมาแต่ละเทื่อนี่โอ้ย ใจสิหลุดสิขาด พวกพ่อยกแม่ยกนี่โอ้ยเป็นจังไดบุบ่ต้องท่านวดเด้อต้าวหยอง ไม่ต้องไปหาหลวงพ่อองค์ใดไม่ต้องไปหานวดเสน่ห์ กับใครต้าวหยองยิ้มออกมาหัวใจก็แทบจะละลาย ทำเอาพ่อยกแม่ยกแม่แม่พ่อพ่อทั้งหลายตามไปให้กำลังใจทุกที่ แม้จะได้รับรางวัลอะไรมากมาย ต้าวหยองก็มีพ่อยกแม่ยกตามให้กำลังใจตามให้พวงมาลัย เขาเอิ่นว่าแดนเซอร์เสียงไม่เพราะ แต่ว่ามาลัยล้นคอ ห่วย บ่จำเป็นที่คนเขาสิฮักเนาะอยู่ซื่อๆก็ฮักกันคนสิฮัก เห็นบ่ พิมพ์หน้าคำให้ ผู้ใดว่าพิมพ์ผ้าคำให้เสียงมวลเขาก็ฮักเขาก็ดังได้ ต้าวหยองนี่ไม่ใช่ว่าเสียงจะไม่เพราะนะครับ เขาก็พยายามฝึกหัดตนเอง อยู่มิได้ขาด คุณพ่อเอกก็เอาไปเล่าไปเรียน โอ้โห ต้าวหยองนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากกว่าคุณณุ พงษ์ศรัณย์ก็ว่าได้ เพราะต้าวหยองนอกจากจะมีรถคันใหม่แล้ว ต้าวหยองก็ยังก้าวไปเป็นดารา นะครับ มีการไลฟ์สดส่วนตัว หยองศิลป์ มาแล้ว หลาย EP นะครับ หลาย EP เพราะฉะนั้นแล้วต้าวหยองนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ผมไปดูต้าวหยองครั้งสุดท้ายก็ไปดูที่ ระเบียบวาทะศิลป์มาแสดงที่วัดหลวงพ่อเจริญ วัดโนนสว่างหลวงพ่อเจริญหนองวัวซอนี่แหละ ก็ไปเห็นต้าวหยองเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไป ถ่ายรูปร่วมกับ น้องต้าวหยอง น้องต้าวหยองก็ยิ้ม งามถามไถ่เต็มใจช่วยเหลือไม่เบื่อความถาม ฟังความครบถ้วนว่ารีบด่วนบริการ มนุษยสัมพันธ์เป็นเยี่ยมเหมือนกัน ชนิดที่เรียกว่าผูกสนิทชิดเชื้อที่เหลือยากก็ยังเอามาใช้กับต้าวหยองได้ ผูกสนิทชิดเชื้อที่เหลือยากถึงเหล็กฝากผูกไว้ก็ไม่มั่น จะผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันต์ก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรี วันนี้ต้าวหยองมีทุกอย่างจากเด็กกระโปโลคนหนึ่ง นะครับ ที่เคยกลับไปบ้านนี้กลับไปบ้านแล้วพ่อเอ๊ะก็ดึงกลับมา วันนี้กลายมาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะครับ กลายมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในวงการบันเทิง นั่นก็คือต้าวหยอง เป็นดารานักแสดงคู่กับพ่อเอ๊ะไปเสียแล้ว คาดว่าต้าวหยองปีนี้รายได้คงจะหลายล้านเลยทีเดียว อาจจะมากกว่าพระเอกณุ พงษ์ศรัณย์ด้วยซ้ำไป อาจจะมากกว่าพระเอกนุกเกอร์วงศิลป์ด้วยซ้ำไป เพราะว่าวันเกิดต้าวหยองก็ซัดเอาไปสัก4 ล้านบาทแล้ว โอ้โหครับ ท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 มีใครบ้างที่จะหาเงินได้ขนาดนี้ ต้าวหยองจัดงานวันเดียว นะครับ งานวันเกิดซัดไปซะ4 ล้านกว่าบาท แล้วก็มาลัยในวันต่างๆ เวลาต่างๆมากมาย แล้วก็รายได้จากการไปแสดง ภาพยนตร์กับพ่อเอะอีก ไปปรากฏตัวในที่ต่างๆ มากมายไปเป็นดารารับเชิญ ศิลปินรับเชิญ งานเขาเรียกว่างานล้นมือ แทบไม่มีเวลาว่างเป็นของตัวเอง แทบไม่ได้พักผ่อน จัดเป็นศิลปินวัยกระเตาะวัยเยาว์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ใหญ่หลายๆคน วันนี้รายการครูเนาทุกเรื่องก็ให้กำลังใจต้าวหยองแห่งระเบียบวาทศิลป์ยุคลเดช ปัดฉิมหรือยุคลเดชพลล้ำ ลูกของพ่อเอะ ต้าวหยองประสบความสำเร็จในวันนี้ก็ต้องยกให้พ่อเอ๊ะแห่งระเบียบวาทศิลป์ซึ่งมองเห็นความโดดเด่นในตัวน้อง แล้วก็หยิบเอาน้องขึ้นมา หลายคนก็แอบอิจฉาอยู่ลึกๆว่า เอ๊ะทำไมต้าวหยองเสียงไหลเสียงลองเสียงบ่เป็นตาสาด เฮ็ดจังใดคือมาดังใด กันยังว่ามันเสียงบ่ม่วนหน้าตาดียิ้มแย้มแจ่มใส เพิ่นก็ให้โอกาสให้กำลังใจ ไม่จำเป็นนะครับ บางคนอาจจะเสียงเพราะหน้าตาดีแต่อัธยาศัยไมตรีไม่มี ก็ไม่อาจที่จะดังได้ เขาเรียกว่ายึดเหนี่ยวหัวใจพ่อยกแม่ยกเอาไว้ไม่ได้ เหนี่ยวรั้งหัวใจของคนเอาไว้ไม่ได้ นะครับ หน้าตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ ต้าวหยองยิ้มออกมาหัวใจละลาย ก็สามารถดึงเอาความรู้สึกดีๆของพ่อยกแม่ยก ดึงดูดหัวใจเอาไว้ได้ วันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องหยิบพระเอก3คนขึ้นมา ให้เราดูว่า3คนนี้เป็นพระเอกที่ผมมองแล้วประสบความสำเร็จในชีวิต มีรถยนต์มีของใช้เกิดขึ้นต่างๆมากมาย เขาเรียกว่าชนิดที่ว่าก้าวกระโดดท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ก็ขอให้กำลังใจศิลปินคนอื่นๆที่ยังไม่ได้รางวัลที่ยังไม่โดดไม่เด่น สร้างสรรค์ผลงานของตนเองขึ้นมาให้ได้มาลัยเงินล้านหลายล้านเหมือนกับน้องทั้ง3คนนี้ สุดท้ายรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องก็ขออวยพรให้ แฟนคลับทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลายจงประสบความสำเร็จในชีวิต กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงใหญ่เขินเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่าง ใช่ตัวพระว่างใช่ยามั่งขลังเงินข้ามเจียวอย่าได้ขาดเขินถง ให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสน ย่างแกงแขนให้ได้เงินล้านหลายหลายล้านหลายหลายล้าน ไปไสก็ให้ได้เงินล้านคือต้าวหยองหันเด้อวันเกิดซื่อๆก็ได้ตั้ง4 ล้านกว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทั้งหลายไก่มีรายได้หลายหลายล้านถึงลอตเตอรี่รางวัลที่1เทิงผู้ฟังเทิงผู้เว้าเทิงครูเนาเล่าทุกเรื่อง ร่ำรวยมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนพบกันกับคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ